สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ประเด็นหลักๆคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับที่เอามาฝากกันนะครับมี ประเด็นอะไรที่มาสรุปกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับประเด็นเรื่องแรกนะครับก็เป็นในเรื่องของอันเดรียนเบรอตินะครับกองหน้าตัวเก่งของทางโตริโน่นะครับ กลับมามีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้มันก็มีรายงานกันต่อนะครับจากกันโชเมกาโต สื่อของอิตาลีเนี่ยก็อ้างมาเหมือนกันนะครับว่าแมนยูเนี่ยก็กำลังหาทางแก้ปัญหาเกี่ยวกับกองหน้าเพิ่มเติมกันอยู่นะครับ เนื่องจากว่าตัวเลือกก็ยังมีไม่มากพอถ้าเกิดไม่เซ็นอิกาโลนะก็ต้องหากองหน้าแบบระยะยาวนะครับแล้วก็ อาจจะมีการติดต่อไปนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ย ในเรื่องของบอร์ดนะบอร์ดแมนยูอาจจะมีการติดต่อไปเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวนักเตะรายนี้นะครับแต่ก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นเรื่องยากนั่นแหละเพราะว่าค่าตัวสูงนะครับแล้วก็ ในเรื่องของโควิด -19 เล่นงานด้วยนะครับสถานะการเงินก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับก็เป็นข่าวกอสซิบที่เอามาฝากกันฟังหูไว้หูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเบรอติกับ แมนยูนะฮะ ส่วนเรื่องราวของ Liverpool ครับมีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับก็คือติอาโก อากันทาร่านะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ตามรายงานจากสปอร์ตบิลเนี่ยรายงานกันออกมานะครับเขาบอกว่า Liverpool เนี่ยพร้อมที่จะเสนอตัว รับติอาโก้ไปดูแลต่อนะครับเนื่องจากว่าติอาโก้เนี่ยก็สัญญาใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับแล้วก็เหมือนกับทางบาเยิร์นก็ไฟเขียวให้นักเตะเนี่ยย้ายทีมได้ถ้าเกิดนักเตะต้องการในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็เลยทำให้มีข่าวเชื่อมโยงกับทาง Liverpool กันไปล่าสุดนะฮะแต่ว่าเขาบอกว่าทางบาเยิร์นเนี่ยขอราคาประมาณ50ล้านยูโรได้ ประมาณนั้นนะครับยังไม่ชัดเจนในเรื่องราคาค่าตัวติดตามกันดูแต่ว่าก็อย่างที่ว่ากันไปครับ ถึงแม้ว่าจะมีการเล่นข่าวมาจากสื่อดังของเยอรมันอย่างสปอร์ตบิลเนี่ยมันก็ยังเป็นข่าว gossip กันอยู่นะครับ เรื่องราวของอาดาม่าตาโอเร่นะครับก็มีประเด็นออกมายืนยันชัดเจนนะครับในเรื่องของ อนาคตเกี่ยวกับนักเตะรายนี้นะฮะ ล่าสุดเนี่ยนะครับนูโน่ซานโตผู้จัดการทีมของบูฟแฮมตันเนี่ยก็ยังไม่กล้าการันตีครับว่าทางอาดาม่าตาโอเร่เนี่ยจะอยู่กับ ทางวูฟต่อไปไหมในช่วงฤดูกาลหน้านะครับคือมันมีโอกาสย้ายในช่วงซัมเมอร์แล้วกันยัง 50-50 เขาก็ยังไม่ทราบเพราะว่านักเตะรายนี้ผลงานดีนะครับแล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในยุโรป โดยเฉพาะ Liverpool ก็มีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักด้วยนะครับก็มีโอกาสไปได้ หลักๆเนี่ยก็มี Liverpool กับบาร์ซ่านะเป็น2ทีมที่มีข่าวอย่างหนักจริงๆนะครับ นี่คือการการันตีจากนูโน่นะ ก็ต้องติดตามกันดูต่อไปนะครับ เรื่องราวที่ชัดเจนอีกเรื่องหนึ่งครับมีการประกาศจากเว็บไซต์สโมสรเลยครับเอาเป็นว่าอาร์เซนอลประกาศแล้วกัน แถลงการผ่านเว็บไซต์ล่าสุดนะครับว่าจับผู้เล่น 4 รายนะครับต่อสัญญาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะโดยมีเดวิสลุยนะครับมีปาโบมารีมีเซดริกซัวเรสนะครับแล้วก็เดนิสเซบายอสนะครับเรียบร้อย นะจนจบฤดูกาลนะครับก็ประมาณนี้นะฮะในเรื่องของการต่อสัญญา หลังจากที่มีข่าวว่าคือยังคลุมเครือกันอยู่แล้วก็น่าจะไม่ต่อแต่ว่าตอนนี้ก็ประกาศชัดเจน เคลียร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งแมนยู Liverpool chelsea นะครับแล้วก็ซิตี้ล่าสุดมีรายงานกันออกมานะครับจากสื่ออังกฤษหลายๆสื่อนะครับเป็นข่าว gossip นั่นแหละนะครับเขาก็บอกว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับแนวรับเนี่ยก็กลายมาเป็นผู้นำในการแย่งตัวคาดูโคริบาลีเซนเตอร์ตัวเก่งของทางนาโปลีในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่งนักเตะเนี่ยก็มีแววที่จะย้ายออกแบบเต็มที่ด้วยในช่วงซัมเมอร์แถมทั้งนาโปลีก็ไม่ได้รั้งครับแต่ว่าต้องมาในราคาที่อยู่ในหลัก100ล้านยูโรเท่านั้นนะครับซึ่งดูแล้วซิตี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ว่าช่วงนี้โดนกดการเงินเล่นงานกันอยู่ก็ต้อง safe ๆหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นรอดูสถานการณ์กันต่อไปแมนยูก็ให้ความสนใจด้วย Liverpool ก็ต้องการเสริมแนวรับเช่นเดียวกันด้วยนะครับถือว่าเป็นการแย่งตัวที่เมามันมากนะฮะเพราะว่านอกจากทีมดังๆในอังกฤษแล้วยังมีทีมอย่างเปแอสเช อย่างบาเยิร์นก็เคยมีข่าวอย่างเรอัล มาดริดก็เคยมีข่าวเหมือนกันนะครับก็ น่าสนใจครับเกี่ยวกับดีลนี้นะฮะจะไปลงเอยที่ไหนนะครับติดตามมาดู อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับไคฮาวเวิร์ดนะครับก็เป็นการยืนยันจากแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับผู้จัดการทีมของทาง chelsea ก็ได้ออกมาพูดล่าสุดครับว่าไม่ขอพูดถึงในกรณีข่าวเชื่อมโยง chelsea ระหว่างไคฮาวเวิร์ดนะครับตัวรุกฟอร์มร้อนแรงของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับแต่ก็ยืนยันว่าไม่มีการยื่นข้อเสนอจากสโมสรเช่นเดียวกันด้วยนะครับก็คือตอนนี้ยังไม่มีนะฮะแล้วก็ไม่ขอพูดถึงกรณีของข่าวเชื่อมโยงกับไคฮาวเวิร์ดอย่างหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเพราะว่า chelsea เนี่ยตอนนี้มันโดนยกให้เป็นแบบเต็งหนึ่งในการคว้าตัวมิดฟิลด์ตัวเก่งรายนี้นะครับแลมพาร์ดก็พูดล่าสุดก็ประมาณนี้แล้วกันว่า ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวนะครับพูดกันง่ายๆนะฮะแต่ว่าอนาคตไม่แน่นะแต่สิ่งที่เขาหมายถึงเนี่ยก็คือตอนนี้ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวยังไม่มีข้อเสนอเลยดีไม่ดีซัมเมอร์อาจจะยื่นไปก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแฟนบอล chelsea อย่าเพิ่งหมดลุ้นนะครับ นะมันโลกฟุตบอลมันไปมาไปมานะครับ มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ วันนี้อาจจะพูดบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ให้ความสนใจแต่พอถึงซัมเมอร์อาจจะมีการเปลี่ยนใจก็ได้ นะครับมันไม่แน่เหมือนกันในเรื่องของอนาคตนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องของทาง chelsea นะครับตามรายงานข่าว gossip ที่ออกมานะครับ ก็มีรายงานกันออกมาว่า chelsea ตกเป็นข่าวพร้อมร่วมวงแจมอาร์เซนอลในการล่าตัวไดโยอุปาเมกาโนแนวรับของเอเบไลซิกเข้าไปเสริมแนวรับเพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ว่าทาง chelsea ต้องจ่ายในราคา50ล้านปอนด์นะครับเกี่ยวกับแนวรับรายนี้ที่มีการยอมลดราคาค่าตัวลงมาแล้วสำหรับเอเบไลซิกนะฮะแต่ว่าตัวเต็งเนี่ยก็ยังเป็นพวก ทางอาร์เซนอลกันอยู่นะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเขาให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ก็โอเคครับประมาณนี้ เรื่องราวเกี่ยวกับซาโก้กันหน่อยนะครับแนวรับของคริสตัลพาเลซครับข่าวล่าสุดครับเขาบอกว่าโอลิมปิกลียงเนี่ยต้องการดึงตัวทางซาโก้เนี่ยไปคุมแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่ว่าซาโก้เนี่ยต้องยอมลดค่าจ้างลดลง อีก 50% นะครับแล้วก็ต้องมีการตอบรับสัญญา3ปีถึงน่าจะมีการลงเอยกับลียงได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับซาโก้อยู่กับคริสตัลพาเลซแล้วก็ได้รับค่าเหนื่อย เยอะนะครับทำให้ทางลียงเนี่ยมองว่า ถ้าเกิดอยากย้ายมานะครับอยากมากู้ฟอร์มการเล่นเนี่ย กับลีกฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะคุณก็ต้องยอมลดอะไรหลายอย่างในเรื่องของออปชันนั่นเองนะครับก็เป็นการเล่นข่าวกันออกมาซึ่งไม่น่าจะพลาดจริงๆนะครับในดีลนี้ เรื่องราวเกี่ยวกับเปเชครับมีรายงานล่าสุดจากอาร์ตครับสื่อดังของสเปนครับเขาบอกว่า เปเชเนี่ยกำลังให้ความสนใจคูโบะนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทางเรอัล มาดริดก็ปล่อยให้กับมายอร์กายืมไปใช้งานตลอดทั้งฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่าเปเชเนี่ยติดปัญหาอยู่2เรื่องด้วยกันนะครับก็คือเรื่องแรกเนี่ยคือเรอัล มาดริดเนี่ยไม่ต้องการปล่อยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขามองว่าดาวรุ่งรายนี้เป็นตัวแห่งอนาคตของเขานะครับแล้วก็ทางนักเตะก็เหมือนกับแฮปปี้กับสถานการณ์ณปัจจุบันด้วยนะครับแถมทั้งอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องยากก็คือในเรื่องของค่าฉีกสัญญาครับที่มีตัวเลขสูงมากอยู่ที่ระดับ250ล้านยูโรได้ นะฮะก็นี่คือเรื่องราวที่เล่นกันออกมานะครับในเรื่องของทางคูโบะ แล้วก็คูโบะเนี่ยเป็น นักเตะที่ได้รับความสนใจจากทีมอื่นด้วยนะอย่างเช่นอาแจ็ค ลาซิโอเอซีมิลานเซลติกอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็อีกหลายทีมเลยนะครับเยอะมากๆนะฮะต้องพูดอย่างนั้นเลยนะครับ เรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของ ทางเอเดสันคาวานี่นะครับที่มีข่าวเชื่อมโยง กับทางบาร์เซโลนานะครับล่าสุดเนี่ยสปอร์ตครับ สื่อดังของสเปนเปิดเผยว่าบาร์เซโลนาพร้อมที่จะล่าตัวเอเดสันคาวานี่มาล่าตาข่าย หากพวกเขาเนี่ยพลาดการให้ตัวรอตาโรมาร์ติเนสกองหน้าตัวเก่งของทางอินเตอร์มิลานซึ่ง มันก็มีโอกาสพลาดเพราะว่ารอตาโรเนี่ยมีราคาในระดับแบบ100กว่าล้านปอนด์ได้ที่อินเตอร์มิลานตั้งกันเอาไว้แต่ว่าคาวานี่เนี่ยมันได้แบบฟรีๆไงเพียงแต่ว่าค่าเหนื่อยเนี่ยมันก็อาจจะสูงหน่อยแต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับก็มองเอาไว้เป็นตัวเลือกสำรองอ่ะมันก็ไม่ผิดแปลกอยู่แล้วนะครับน่าสนใจนะฮะ ถึงแม้ว่าอายุจะมากแต่ว่ายังมีดีอยู่นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับแอตมาดริดครับล่าสุดสปอร์ตบิลครับสื่อดังของเยอรมันก็เล่นข่าวกันออกมาครับว่า มาริโอกาเซ่แนวรุกวัย 28 ปีของดอร์ทมุนด์ที่กำลังเป็นนักเตะฟรีเอเย่นตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเนี่ยตกเป็นเป้าหมายของทางแอตมาดริดครับแอตมาดริดก็ให้ความสนใจที่จะเซ็นแบบฟรีๆไปร่วมงานไปเสริมกองกลางนั่นเองนะครับในช่วงซัมเมอร์หรือว่าในช่วงฤดูกาลหน้า โอเคครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับ เกี่ยวข้องกับตลาดซื้อขายนักเตะล้วนๆนะครับแยกให้แล้วนะครับว่าข่าวไหนก็10ข่าวไหนยืนยันได้นะครับแฟนบอลคิดเห็นอย่างไรก็ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ